ขายที่ดินวิวเขาสวยๆนะครับผมที่ดินแปลงละ1ไร่ พื้นที่เขตตำบลนาแขมนะครับผมอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี สวัสดีครับผมพัฒนานะผมจากเพจที่ดินปราจีนบุรี แล้วก็ช่อง YouTube ที่ดินปราจีนบุรีนะครับ นี่เลยนะผมวันนี้พาลูกค้ามาชมพื้นที่แปลงที่จะขาย สวยๆนะผมแปลงนี้พื้นที่วิวเขานะครับ มีเพื่อนบ้าน กำลังก่อสร้างกันเลยนะครับเดี๋ยวผมให้ลูกค้ารับชมภาพมุมสูงกันก่อนนะครับ ครับเชิญรับชมครับ ครับก็มาชมพื้นที่แปลงที่จะขายกันเลยนะครับ ครับที่ดินมี2โฉนดมี2แปลงด้วยกันนะครับผมเป็นพื้นที่ในเขตของตำบลนาแขมนะครับผมแปลงที่อยู่ด้านหน้าลูกค้านี่เลยนะครับ ที่ดินแปลงละ1ไร่นะผมมี2แปลงก็คือแปลง ตรงนี้นะผมซ้ายมือนะครับ1ไร่แล้วก็แปลงขวามือพื้นที่1ไร่ พื้นที่แต่ละแปลงนะผมก็ สามารถมองเห็นวิวเขานะครับผมบรรยากาศดีร่มรื่นเป็นธรรมชาติมากๆ พื้นที่บริเวณนี้นะผมอากาศดีนะผมร่มรื่นและเป็นธรรมชาติมากๆนะครับ ครับตอนนี้นะผมพื้นที่ของเราก็จะเหลืออยู่แค่2แปลงนี้เท่านั้นนะผมที่ดินแต่ละแปลงนะผมหน้ากว้างอยู่ราวๆประมาณ อย่างแปลงนี้นะผมที่ดินเนื้อที่1ไร่นะครับหน้ากว้างอยู่ที่ประมาณ30นะครับผมประมาณ 34-35 เมตรนะครับผม นี่คือหลักเขตหลักหมุดมีชัดเจนนะครับ ที่ดินเป็นโฉนดครุฑแดงนส4จนะครับผมพร้อมโอนเลย ตรงนี้เป็นทางสาธารณประโยชน์ถนนเราแบ่งไว้น่าจะประมาณสัก8เมตรได้เลยนะครับ นี่นะผมพามาดูแปลงแรกก่อนนะครับ ตรงนี้เนื้อที่1ไร่หน้ากว้างประมาณ35 เมตรนะครับ นี่เป็นเพื่อนบ้านนะผมกำลังก่อสร้างเลยนะครับ มีเพื่อนบ้านหลายหลังเลยนะผมที่ของเรานะครับ นี่นะครับผมสวยๆเลยนะครับ นี่ ให้ลูกค้าชมนะครับ อันนี้เขาทำบ้านพักตากอากาศนะครับผมวิวเขาสวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมพามายืนอยู่ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้เราจะสามารถมองเห็นวิวเขาสวยๆเลยนะครับ นี่นะผมวิวเขาจะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ บ้านตรงนี้เขาบังอยู่นะครับ ซึ่งก็ บ้าน2หลัง3หลัง ตรงนี้ก็เปิดประตูมาเขาก็จะเห็นวิวเขาสวยๆเลยนะครับ มีไฟฟ้าน้ำประปาพร้อมเลยนะครับ มีเพื่อนบ้าน นี่เขาก็อยู่กันประมาณ 3-4 หลังนะครับกำลังก่อสร้างเลย ถนนเข้ามาในพื้นที่ก็ประมาณ8เมตรนะครับ นี่นะผมวิวเขาสวยๆเลยนะครับ มีเพื่อนบ้าน น้ำประปาไฟฟ้ามีพร้อมนะครับ หลักเขตมีชัดเจนนะครับผมขวามือนะครับ ก็คือตรงนี้เลยนะครับ มีหลักเขตหลักหมุดนะครับ หน้ากว้างแปลงนี้ประมาณ 34-35 เมตรนะครับ พื้นที่นะครับผมนี่นะอาจจะต้องถมดิน สักหน่อยนะครับ หรือไม่งั้นก็ปรับพื้นที่ ปรับหน้าดินก็สามารถปลูกสร้างได้แล้วนะครับ พื้นที่แปลงตัวนี้เขาก็ขายหมดแล้วนะครับ เหลือแค่2แปลงนี้เท่านั้นเองนะครับผม นี่นะครับ แต่ตรงนี้นะผมมุมนี้ อาจจะอับสักหน่อยนะผมถ้าแปลงข้างเคียงเขา ตัดยูคาตรงนี้ไปนะครับ ก็จะสามารถมองเห็นวิวเขาได้สวยมากๆเลยนะครับ นี่นะครับผม ถ้าตัด ยูคาตรงนี้ออกนะครับ ก็ ด้านหน้าเราชัดเจนมากเลยนะครับผมมองเห็นวิวเขาตีนเขาสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับผมบริเวณรอบๆนะครับผมตรงนี้คือบริเวณด้านหน้าแปลงนะครับ อันนี้คือแปลงอีกแปลงนะครับผมเนื้อที่1ไร่เท่ากันนะครับ หลักเขตหลักหมุดของเราก็มีชัดเจนนะครับ ตรงนี้นะผมหลักเขตเรา หน้ากว้างที่ดินแปลงนี้นะผมแปลงที่2นะครับ หน้ากว้างอยู่ราวๆประมาณ26 เมตรนะครับผม26-27 เมตรเลย มีหลักเขตหลักหมุดชัดเจนนะครับ อาจจะเป็นพื้นที่ป่ารกสักหน่อยนะครับผม แต่ก็เราก็มีเสาปูนปักไว้ให้อยู่นะครับ ก็จะเห็นชัดเจนเลยนะครับ นี่นะครับผม ขวามือหันหน้าเข้าที่นะครับ หลักเขตเราก็จะถึงตรงนี้เลย มีน้ำประปานะครับ ผมเดินท่อไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ พร้อมเลยนะครับผม มีน้ำประปาไฟฟ้าพร้อม พื้นที่วิวเขาบรรยากาศดีร่มรื่นนะครับ ต้นไม้ธรรมชาติ ยิ่งตอนถนนเข้ามาในพื้นที่นะครับผม มีรีสอร์ทด้วยมี คล้ายๆเหมือนแหล่งท่องเที่ยวประมาณนี้เลยนะครับผมเข้ามาตีนเหมือน ขับรถผ่านตีนเขามาเลยนะครับ มองเห็นวิวเขามีบ้านพักอาศัย อยู่ตีนเขาประมาณนี้นะครับ เป็นเหมือนรีสอร์ทเข้ามานี้สวยมากๆเลยนะครับ อยากให้ลูกค้าเข้ามาชมพื้นที่กันก่อนนะครับ รับรองครับแปลงนี้ถูกใจลูกค้าแน่นอนนะครับ สวยๆบรรยากาศดีนะครับ ติดวิวเขาวิว ต้นไม้ธรรมชาติ มี ป่าไม้มีเพื่อนบ้านนะครับ เป็นบ้านสวนบ้านพักอาศัยบ้านพักตากอากาศหรือจะทำบ้านพักวัยเกษียณแปลงนี้เหมาะสมมากๆเลยนะครับ เหมาะมากๆ พื้นที่ราคาไม่แพงด้วยนะครับผมที่ดินเราขายอยู่เพียงไร่ละ 370,000 บาทเท่านั้นนะครับครับ ก็ ประมาณนี้นะผมถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ก็สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับ ผมที่เบอร์ 066 156 5963 นะครับ แล้วก็อีกเบอร์คือ 064 นะครับ 946 9789 พัฒนาครับที่ดินปราจีนบุรี สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปในแปลงต่อๆไปนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพจที่ดินปราจีนนะครับ ผมช่อง YouTube IG TikTok นะครับ แล้วก็พิจารณาซื้อขายที่ดินแปลงนี้ไว้ด้วยนะครับผมวันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณครับ สวัสดีครับ